เรื่องราวดีๆที่บ้านดอน DONstory ไวรัส วายร้าย โควิด -19
โควิดไม่ใช่ไข้หวัดโควิดไม่ใช่ไข้หวัดโควิดไม่ใช่ไข้หวัด
โควิดมันไม่ใช่ไข้หวัดเป็นแล้วต้องจองวัด เพิ่มภาระให้หลวงพี่
หาตำปอดไม่อร่อยเหมือนตำไทย ตำลาวก็ไม่ใช่ ตำแล้วตายวายชีวี New Normal ชีวิตวิถีใหม่ต้อง on air ออนไลน์ onsite ต่อไปนี้
หมั่นล้างมือใส่แมสทุกๆ ครั้ง เราต้องระมัดระวังเอาไว้ให้จงดี
โควิดไม่ใช่ไข้หวัดโควิดไม่ใช่ไข้หวัดโควิดไม่ใช่ไข้หวัด
โรงเรียนบ้านดอนของเรายังไม่ปิดแต่เราเตรียมพร้อมรับโควิดตามมาตรการเต็มที่ คัดกรองล้างมือเว้นระยะห่างสวมหน้ากากทุกครั้งและเฝ้าระวังเต็มที่
ทั้งคุณผอ.ทั้งคุณหมอและคุณครูต่างมาให้ความรู้พร้อมต่อสู้เต็มที่
โควิดไม่ใช่ไข้หวัดโควิดไม่ใช่ไข้หวัดโควิดไม่ใช่ไข้หวัด
วันนี้ท่านผอ.เขตมาให้แรงใจพร้อมคำอวยพรปีใหม่พวกเราสุดแสนปลื้มใจน้ำตาแทบไหลล้นปรี่
พวกผมจะตั้งใจเรียนเขียนอ่านพร้อมกับส่งการบ้านไม่ให้บกพร่องต่อหน้าที่
สวัสดีวันปีใหม่
สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราชอุทิศ คุณครู นักเรียนหนูๆที่น่ารัก ทุกคนนะครับ วันนี้ผอ.ได้มีโอกาสมาเยี่ยมครูเยี่ยมนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนนะครับซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ใน ท้องทุ่งนาโรงเรียนหนึ่งของอำเภอปักธงชัยนะครับ ก็มาเยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนของคณะครูนำโดยท่านผู้อำนวยการสกันลีศรีคำนะครับ บริบทโดยทั่วไปก็สะอาดร่มรื่นแล้วก็น่าอยู่น่าเรียนนักเรียนน่ารักนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ในโอกาสที่ ขึ้นปีใหม่ 2564 นะครับผอ.ก็ต้องขอ อวยพรให้ท่านผู้อำนวยการท่านคณะครูทุกท่าน นักเรียนลูกๆที่น่ารักทุกคนของโรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราชอุทิศ จงมีความสุขในการเรียนในการทำงานและมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์นะครับเป็นนักเรียนที่น่ารัก ตลอดไปนะครับสวัสดีครับ
ปีใหม่เธอ